Zane มือเลอะๆได้ไหม ไม่ได้
ได้
ไม่ได้ มือเลอะๆได้ไหม ไม่ได้
ได้
ได้ได้ไงไม่ได้
ได้
ไม่ได้
แมว
เมียวไม่กินหรอกจะเอาให้ตัวเองกินเหรอ คนนี้ชื่ออะไร What's your name?
เด
Zane เหรอแล้วหมาม่าคนไหน แล้วเซนรักหมาม่าไหมหมาม่ารักไม่รักเซนนะ
อืม
งั้นหมาม่ารักเซนนะ โอเค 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 เซนครับ อันนี้ อันนี้ใช่ cow ป่ะ This is cow นี่ cow เหรอ ดูก่อน cow ป่ะ
เจ้า
No แล้วนี่อะไร ร้องไง
มือมือ
cow ร้องมูมูแล้วเนี่ยร้องไง What is it? Horse. Horse ร้องไง แน่แน่
นานา
นะครับ ไอเซนครับ อันนี้ อันนี้คือ sock ป่ะครับ อันนี้ sock ป่ะ นี่ sock ป่ะ นี่อะไร What is it?
เมา
What is it?
เมา
เนี่ย What is it?
เมา
This is sock ป่ะ Sock หรือ shoe? Sock or shoe?
จู
Shoe อันนี้อะไร
เมา
มิกกี้เมาส์เหรอครับ เออ
นี่
เออเซนครับ แล้วอันนี้ อันนี้ sock ป่ะครับ
อืม
นี่ sock เหรอ นี่ sock เหรอ
อืม
นี่ไม่ใช่ shoe เหรอ นี่ shoe หรือ sock
ดอ
นี่ shoe หรือ sock
ดอ
กลัวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ shoe หรือ sock เนี่ยที่ใส่อยู่เนี่ย shoe หรือ sock
ดอ
แล้วเนี่ย
ดาว
ฮะ
ดาว
เนี่ยอะไร What is it?
บู
What is it?
บู
Sock.
ดอ
What color ลูกอันนี้เนี่ยเนี่ยเสื้อเสื้อเซนอะ What color?
นี่
อันนี้สีอะไร Red.
เว
Red. อันนี้สีอะไร What color? อันนี้
เจ
เอออันนี้ blue blue อันนี้ red บายบายกล้องกัน
บายบาย。